หลังจากเมื่อวานแก้วได้แชร์สูตรตีบ้าน สิบสี่ ถึงบ้าน สิบหก ด้วยซูเปอร์แม่มดแล้ว วันนี้แก้วจะมาตีบอสชมกัน โดยแก้วจะตีบ้าน สิบหก ให้ชมกันสองไม้นะครับ มาดูกันว่าสูตรนี้มันดีจริงหรือเปล่า แก้วจะตีบ้านที่เพื่อนยังไม่ได้ตีนะครับ ก็เป็นบ้านลำดับที่ เจ็ด แล้วก็ลำดับที่ ห้า เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโจมตีกัน เริ่มต้นที่บ้านลำดับที่ เจ็ด เลยนะครับทันที่ใช้นะครับก็เป็นสูตรเดียวกันกับที่แก้วเล่นเมื่อวานเป๊ะๆเลยนะครับ รวมถึงทหารแคนผู้กล้าก่อนครับ เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายนะครับ สามารถที่จะเอาไปเล่นกันได้นะครับ โดยผู้กล้านะครับ เราเอาคิงไปกับฟีนิกซ์แล้วก็รองเท้าบูทแผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็บอลนำแหลมนะครับ ส่วนควีนไปกับฟอร์ตี้หุ่นเชิดพิยากระจกวิเศษครับ ส่วนปูไปกับยูนิคอร์นครับ แล้วก็ลูกไฟ แล้วก็มีคุ้มข้างครับ รวมถึงเจนครับไปกับจิ้งจอกแห่งจิตวิญญาณครับหอกติดจรวด แล้วก็โล่สอดแสวงครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกัน แก้วบอกเลยนะครับว่าแก้วใช้เวลาวางแผนไม่นานครับ ประมาณ สองสาม นาทีก็ได้แล้วนะครับ คือถ้าเราจะเล่นนะครับ เราต้องหาโซนที่เราจะโจมตีอาวุธได้คุ้มครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราก็ได้โซนนี้ แต่แก้วมองว่าตรงนี้ดีกว่านะครับ เพราะจะได้ ทางฝั่งของ ปืนใหญ่ดึงดึงนั่นเอง แก้วคิดว่าลงไปด้านล่างครับ น่าจะเหมาะเลย แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไปที่สองป้อมนี้นะครับ แล้วก็สองป้อมนี้นะครับ แล้วยิงลูกไฟไปที่สารวานนะครับ ก็จะพังตรงนี้ได้หมดเลย แล้วเราจะไปด้านขวากันครับ แล้วกลับมาโจมตีบ้านตอนท้าย นี่คือแผนของเรานะครับ ที่แก้ววางแผนไว้ เดี๋ยวเรามาโจมตีกัน ก็หวังว่าจะไม่พลาดครับ แก้วต้องเช็คก่อนครับว่าถ้าเราจะปล่อยลงไปแบบนี้นะครับ ควรเช็คก่อนครับว่ามันมีเทสลาอะไรหรือเปล่านะครับ บางทีถ้ามีเทสลานะครับ เราอาจจะพลาดได้ โอเคไม่มีเนาะ เราปล่อยปูลงไปนะครับ แก้วปล่อย ปูลงไปนะครับ แล้วปล่อยน้ำยาล่องหนนะครับ ลงไปด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็ยิงลูกไฟไปนะครับ ใช้แผ่นไหวลงไป บริเวณตรงกลางครับ ก็จะพังลงไปหมดเลย แล้วเราใช้คิงไปด้านขวานะครับ ปล่อยซูเปอร์แม่มดลงไปนะครับ ปล่อยปุ๊กปิ๊ก ดูอีกสักสองตัวนะครับลงไป แล้วมาด้านบนครับ ใช้ควีนลงไปด้านขวา ปล่อยลงฐานไปด้านมุมครับ แล้วก็ใช้ ระเบิดครับลงไปตรงกลาง แก้วรีบปล่อยเกินไปนะครับ ทำให้มันไปโจมตีกับกำแพงด้านนอก เราใช้ระเบิดลงไปเพิ่มครับ แล้วก็ใช้ดูอีลงไปนะครับ อีกสองตัว พอเราเข้าไปนะครับ เราใช้แช่ลงไปที่สารวาได้นะครับ แบบนี้เลย แก้วใช้ดูอิดไปที่ควีนสามตัวนะครับ เพื่อที่จะเยียวยานะครับ แล้วก็ใช้น้ำยากระโดดครับลงไปด้านใน โอเค แก้วปล่อยเจนครับลงไปด้านบน ยังไม่ต้องใช้ท่าไม่ตายนะ ใช้แม่คุ้มกระดูกครับลงไปด้านบน แล้วก็ปล่อยยาพิษไปที่ลาวาปั๊บนะครับ ปล่อยยาบ้าลงไป โอเค ผู้กล้าของเรานะครับเลือดก็กลับมาเต็มหมดเลยนะครับนี่คือข้อดีของการใช้ดูอิดเนาะพอเราเข้าไปนะครับเราจะใช้ทางฝั่งของยาบ้าลงไปเพิ่มนะครับแก้วปล่อยลงไปด้านล่างเพื่อที่จะโจมตีกับเสาโมนานั่นเองพอเราเข้าไปนะครับแก้วจะใช้ท่าไม้ตายของคิงก็จะเป็นรองเท้าบูทแผ่นดินไหวนะครับสร้างแผ่นดินไหวแล้วก็เปิดกำแพง แล้วเราก็จะพังบ้านได้นะครับแบบนี้เลยทางเราก็จะเชื่อมโยงไปทุกสิ่งอย่างเลยนะครับจากนั้นเราก็ใช้ฐานที่เหลืออยู่ลงไปนะครับจะเห็นว่าโทรศัพท์แก้วแหลกนะครับเพราะว่ามันเก่าเกินไป ก็อัปเดตใหม่นะครับมีหลายๆอย่างที่เราเล่นได้นะครับเจ๊ใช้ท่าไม้ตายได้นะครับซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะเก็บท่าไม้ตายเจ๊ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใช้จังหวะนี้เลย ก็จะปาโล่สอดแสวงไปนะครับส่วนควีนเรายังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายนะครับแก้วใช้ท่าไม้ตายเลยก็สามารถที่จะคว้าสามดาวได้นะครับแต่ว่าแก้วไม่ได้ตีบ้านลำดับต้นๆครับทำให้บ้านที่เจอนะครับมันไม่ใช่บ้านสิบหกตันครับก็เลยทำให้เราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้ง่ายเดี๋ยวเราไปชมต่อนะครับในตาที่สอง แก้วจะพาไปชมกันต่อนะครับแก้วไม่แน่ใจว่าแก้วฝึกฐานเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วจะขอฐานแคนก่อน แล้วก็ฝึกฐานไว้นะครับเดี๋ยวแก้วจะไปปล้นด้วยเราจะขยับมาโจมตีบ้านลำดับที่ห้ากันครับโดยแก้วจะสอดแนมไป ก็จะเข้ามานะครับโดยบ้านนี้เนี่ยแก้วมีแผนว่าจะใช้ลูกไฟนะครับยิงไปที่ป้อมมิซีหรือไม่ก็ที่เสาละวานนะครับเพราะมันน่าจะคุ้มเลย เอาเป็นว่าเราไปที่เสาละวานครับเราดู เอ็กโบ ก่อนครับว่ายิงมาถึงไหน ยิงมาถึงประมาณนี้นะครับฉะนั้นเราลงไปด้านล่างได้ ส่วนจะเข้ายังไงนะครับแก้วไม่สนใจนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่ด้านล่างก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีแต่แบบนี้ไม่ดีนะครับผู้ชมควรที่จะวางแผนให้เสร็จสับก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่วางแผนมากนะครับมันก็สนุกเหมือนกัน ปูจะเข้าไปนะครับแก้วยังไม่ได้ใช้ ดูอิดลงไปนะครับเพราะว่าถ้าเราได้ปล่อยดูอิดเกินไปนะครับพอดูอิดแปลงร่างถ้าเราปล่อยไปสองตัวนะครับมันจะมาปูเดนจะตามดูอิดตามหมีนั่นเองเวลาที่แปลงร่างเสร็จแล้วนะครับเราจะเข้าไป แก้วปล่อยดูอิดลงไปสักสองตัวดีไหมตัวเดียวละกันแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเยียวยาปูเนาะแล้วเราจะเข้าไปนะครับก็ เราจะเข้าไป เราเจอกับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับเราสามารถใช้ เราโจมตีป้อมมิซีได้นะครับก็ถือว่าดีเลย ฉะนั้นเราจะเข้าไปก่อนครับเพื่อที่จะยิงฟรี อีสปอร์ตครับป้อมมิซีก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะเราเรายังปล่อยทหารไม่ถึงสองร้อยหน่วยนั่นเอง และปูเข้าไปนะครับก็จะไปด้านซ้าย เอ็กโบจะยิงมานี่สิแกว่าเราอาจจะต้องระวังนิดนึง มีมาแค่ตัวเดียวนะครับไม่เป็นไรเราปล่อยดูอิดลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ เราใช้ น้ำยาล่องหนครับลงไปด้านซ้าย แบบนี้นะครับและยิงลูกไฟแผ่นดินไหวลงไปนะครับก็จะพังตรงกลางได้หมดเลย จากนั้นเราจะมาด้านขวาครับเราปล่อยคิงลงไป แก้วปล่อยดูอีลงไปสองตัว เราปล่อยลงฐานครับไปด้านมุมปล่อยควีน ดูอิดลงไปนะครับคือแก้วเองก็งงๆอยู่นะครับว่าต้องลงอะไรบ้างครับแล้วปล่อยดูอิดลงไปปล่อยปุ๊กปิ๊กลงไปนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาบ้านครับไปให้กับคิง เราใช้ระเบิดลงไปได้นะครับก็ปล่อยลงไปเลย หากแก้วเข้าไปนะครับเราแช่ เราใช้ยาพิษไปที่ฐานแคน เราใช้น้ำยาล่องหนไปที่ฐานของเราเลยนะครับ แล้วก็ใช้ กระโดดลงไปด้านบนนะครับใช้ น้ำยาโครงกระดูกไปด้านซ้ายปล่อยเจ๊ลงไปด้านซ้ายนะครับแบบนี้เลย แล้วเราใช้ยาบ้าลงไปนะครับแบบนี้ เราปล่อยมังกรน้อยลงไปได้นะครับ แก้วปล่อยไปด้านขวา แล้วตรงกลางครับเราใช้ท่าไม้ตายของคิงนะก็จะเปิดกำแพงหมดเลย แล้วเราก็จะเข้าไปนะครับเราปล่อยยาบ้าให้กับซูเปอร์แม่มด แล้วเราก็ไปด้านซ้ายนะครับแบบนี้เลยก็ใช้ระเบิดทิ้งไป ปล่อยพ่อมด ธนูคนเถื่อน แบบนี้เลย ควีนเข้าไปนะครับเราใช้ท่าไม้ตายหายตัวเพื่อที่จะ ไม่ใช่หายตัวสิเป็นกระจกวิเศษนะครับเพื่อที่จะล่องหนแป๊บหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายนะครับให้มันโจมตีกับ นางฟ้านั่นเองเจ๊ใช้ท่าไม้ตายชิงโล่นะครับชิงไป แล้วก็จะโจมตีได้นะครับเราใช้นรักหัวลงไปได้นะแต่ว่าทางฝั่งของ ด้านบนครับจะมี เสา แก๊งหอคอยพนนูนครับอยู่ด้านบน เราใช้นรักหัวไปด้านบนครับเพื่อที่จะเก็บให้ทันเวลา แล้วก็จะเข้าไปนะครับเหลือสิบวิสุดท้ายนะครับปรากฏว่าแก้วจะทันเวลาไหมนะครับเรามัวแต่ใช้ปู่เนาะโอเคเหลือที่เก็บน้ำดำครับแล้วก็ยังไง แก้วได้สองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นอะไรที่เจ็บปวดใจนะครับแต่ก็ให้ชมกันครับว่าสุดนี้ครับมันใช้ได้ดีจริงครับไม่ว่าจะเป็นการปล้นการวอลรวมถึงเดเจนครับแก้วเชื่อว่ามันใช้ได้ดีแน่นอนครับยังไงก็เอาไปใช้เอาไปเล่นกันได้นะครับแต่ลงให้ไวขึ้นครับไม่เช่นนั้นคุณผู้ชมอาจจะได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบบแก้ว